ได้ และแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ชะอม ชะเอม ชะอำ ถูกแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะเข้าที่พักก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำ activity กัน on the beach เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้มาแบบเป็น unexpected trip and unplanned trip เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน <laughs> โอเค แต่ละคน ลมก็คือแรงมาก สวัสดีจี๊บค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อากาศดีมากเลย อากาศเย็นสบาย
คืนนี้บิกินี่พร้อมหรือยัง
น่าจะขาแตกค่ะ
อันดับแรกจิ๊บต้องหาทะเลให้เจอก่อนนะคะ
ตอนนี้เจอแต่ท้องนาใช่ไหม
เขาคู่กันเมื่อกี้tawatit ก็หันมาถามฉันว่า เออแล้วไหนอะทะเลอยู่ไหน
ทะเลอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่ทันแล้วโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์กันแล้วนะฮะกำลังจะเดินทางไปที่ beach แล้วก็ไปเล่นกีฬาที่ popular และยอดนิยมมากก็คือ อ่ะ มาครับ วอลเลย์บอลพี่จี้ซีนไม่ได้หรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมชายหาดกันแล้วนะฮะ ก็กิจกรรมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือเล่นวอลเลย์บอลชายหาดแล้วก็ถ่ายรูปจิปาถะแล้วก็นั่งแบบนี้ นอกจากนี้นะ วันนี้เรายังมีจิ๊บได้รับเกียรติจากจิ๊บนะคะได้มาร่วมในทริปครั้งนี้ด้วยสวัสดีจิ๊บค่ะ
สวัสดีจ้า
อ๋อวาซานนะคะแล้วก็โอ๊ยแล้วก็มีสวัสดีเตยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีส้มด้วย <laughs> หมดแล้วสมาชิก
ถึงไหนแล้วคะพี่ Tonger
ทำไมฮะ
ถึงไหนแล้วคะพี่ Tonger
ใครคะ
ถึงไหนแล้วคะ
<laughs>
ไม่พี่ยังตอบเลยค่ะ
แกงนะคะ <laughs> นี่มันคึกอะไรเนี่ย พัก
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set a, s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 et a pace. Feel like I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling.
<laughs> ฉันปูผ้าให้มาเดียวนอน ทำไมคะ Good morning นะฮะวันนี้เราตื่นเช้ากันมากขณะนี้เวลา 6 นาฬิกานะฮะเรา กำลังจะไปที่ตลาดในยามเช้าชื่อตลาดว่า
ตลาดชะอำค่ะ
ตลาดชะอำหรือว่าสะพานปลาใช่ไหมฮะ
ตลาดชะอ
เอาอะไรคือสะพานปลา ไม่มี <laughs> นะฮะซึ่งเราจะไป ประกอบกิจต่างๆจากวันนี้นะฮะแต่เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะวันนี้มากับวิญญาณไม่มีพลังใดๆทั้งสิ้นโอเค วันนี้ก็ตอนนี้กำลังช้อปปิ้งอาหารทะเลกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไป สแกนเราหนึ่งนะฮะ ต่อคิวสแกนคนละครึ่งไทยทะเลไทยวิวจะได้วิว Oh my god
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของการแต่งหน้านะคะ นี่ก็จะเป็น station หน้านะคะ
ถูกต้อง
ทำไม่เสีย
ได้
ฉันไม่เชื่อ
เพราะว่าเอ๋ยเป็นรองพื้นที่เข้ม
และทางนี้นะคะ เราก็พบกับ station ผมนะคะ โดยพี่เตยนะคะ พี่เตยโชว์ ปากเลย อุปกรณ์นี้
เอาละฮะตัวสูงมากเลยนะมาเดียว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหน
ที่
ที่ไหน
ร้านอาหารค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับเพราะว่าภารกิจวันนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายให้ดูมากที่สุดนะครับ
กดยัง
ฉันไม่เคยเห็นลิง
เดี๋ยวเราตั้งจับเอาไว้ แค่นะ ตั้งจับไว้ค่ะ
โอเค ช่วงเย็นนี้นะครับ เราก็จะมี party เป็น party แบบ seafood party นะฮะที่คอนโดอาจารย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่า ในแต่ละ station เนี่ย ที่เรากำลังจะเตรียมพร้อมอาหารกันอย่างเข้มข้นเนี่ยมีอะไรบ้างเอ้ยใครกำลังเดินมาด้านหลังนะครับ <laughs> ที่จะพามาดูนะครับว่า what are we doing right now
อันนี้ก็เป็นฐานที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการปิ้งย่างค่ะ
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างแบบสดอร่อยจับมาจากทะเลเลยเมื่อเช้านี้นะคะ
ตรงนู้นเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 16 floor
ค่ะ
อะไรระเบิดวะ
โอ๊ยปลาหมึกตกปลาหมึกตก
แล้วก็มาดูฐานที่สองนะคะ
ได้เลยค่ะ
จะเป็นถาดอบเนยนะคะ แล้วก็มีชีสด้วยค่ะ
มีชีสstation นี้
หอยหอยค่ะ
หอยค่ะ
ชีสหอมมาก ตอนนี้กำลังอร่อย
พี่จี๊บเป็นคนทำใช่ไหมคะ
เอาไม่ใช่ค่ะ ช่วยกันค่ะ
อ๋อ ถ้าบอกพี่ปลาทำไม่เชื่อ
ทำกันหลายคนค่ะ
ช่วยกันทุกคน
พี่ชิวว่าไงครับถืออะไรไว้
เนยค่ะเนย
โอเคอ่ะ station นี้เป็นหอย
แล้วก็มาดูนะคะฐานที่สามนะคะ ฐานที่สามจะเป็น
เพราะว่าเป็นภาชนะที่ใหญ่ที่สุดที่มี
Organic Healthy Living นะคะ
อ๋อ organic
ใช่ก็จะมีการทำแบบผักต่าง
แล้วก็จิรวรรณด้านหลังนี้ทำอะไรฮะ
ผัดผักเทียมค่ะ
ๆ ใช่
เดี๋ยวจะไปให้
หั่นได้ดีมากเลยเห็นไหม
พร้อมออกเรือน
ใช่
แต่แล้วน่ากลัวที่สุด
นะ แล้วก็ในส่วนของน้องผัดกะเพรานะฮะธนากรมาช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โหระพา
เอาโหระพา ธนากรมาช่วยโหระพา แล้วก็เตยนะฮะ
เขาทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว ผักอะไรที่ตกใจที่สุด โหระพา
โอ
ไม่ได้เลย้อ่ะ
ไม่ได้เลยนะ
อันนี้เป็นฐานที่
แล้วก็
ห้าค่ะ
and the last station คุณแม่นะฮะเป็นฐานของ drinks
ใช่ค่ะ ก็ hydrate yourself
โอเค โอเค
ดีนะคะ
เนิ่นนานผ่านไป1 ชั่วโมงนะ พี่ปลายังกินไม่หยุด กินไม่หยุดกินแบบตลอดเวลา
เอาไม่
แม่
มากไปเปล่า
ขณะที่ด้านในเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้ผู้ชนะชิงชนะเลิศ Top 3 ได้แก่ จิมิโกะนะฮะ จีราและนี่ชาดาเธอก็กินเหรอ
อะไร
นี่จีแล้วก็ชาดา
ฉันจำชอบ
Top 3 finalists How do you feel คะ
MUT 27
<laughs> เออ
เอ๋ย อันนี้คือยังไม่อิ่มเหรอ ชิลี
จี๊บเป็นไงบ้างคะ นั่งเงียบชะ
ไหวไหมคะจิ๊บ
ลุกไม่ใช่ลุกไม่ขึ้น
ตอนนี้กำลังรวบรวมพละกำลังในการลุกอยู่
พละกำลังให้ช่วยไหม
ต้องใช้แรงส่ง
อ๋อไม่
ที่เราต้องใช้แรงส่ง
อ่า ต้องจำแล้ว
เมื่อกี้พี่จิ๊บก็คือรักน้อง แบบว่า เอยเอยกินเลยไม่มีใครกินแล้ว
<laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้มากลับมาที่น้องสาวนะคะซึ่งตอนนี้รับประทานได้อย่างอร่อยอร่อยเมามันนะฮะแล้วก็ไม่มีท่าทีและวี่แววว่าจะหยุดเลย
จะหยุดแล้วจ้า
นะฮะโอเคไปดูด้านใน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะโอเคไปดูที่ครัวนะครับ โอเค สวัสดีจิ๊บค่ะ
สวัสดีอีกรอบจ้า
เป็นไงจิ๊บทานอาหารอร่อยไหมฮะ
อร่อยมากเลยค่ะสุขใจมาก
เมื่อกี้เห็นลุกไม่ขึ้นด้วย เกิดอะไรขึ้น
ก็การแสดงแล้วหนึ่ง
นะฮะโอเคมาดูตรงนี้บ้างอ่ะ
หรือ
โอเคนะฮะตอนนี้ก็คือพี่จี้นะคะคือ
โอ้โห
Godmother แล้วก็ นางมา นะฮะ
เธอเคยโดนแทงเข่าไหมคะ
อยู่ในลักษณะของแม่ครัวนะคะตอนนี้ ตอนนี้วันนี้เป็นไงบ้างพี่จี้ happy ไหม
happy มากค่ะ
happy ทานอิ่ม
พี่เจ๊บอกว่าไม่ happy ตอนที่ต้องมาล้างจานเนี่ยแหละค่ะ
มีคนล้างแทนหรือเปล่าพี่จี้บอกว่าคราวหน้าไม่ต้องชวนนะฮะถ้าจะให้มาใช้ล้างจาน วันนี้ทานอะไรไปบ้างคะเจ๊ปา
วันนี้ทานหลายอย่างค่ะ
อิ่มหรือเปล่า
อยากทานอะไรอิ่มมาก
ไปดูน้องสาวด้านนอกยังไม่หยุดกินเลยนะฮะเป็นผู้ชนะเลิศ โอเค
น้องสาวคือรายสุดท้ายเหรอ
ใช่ ไปดูน้องสาวด้านนอก
ไม่
เราซื้อกับข้าวมากิน
คนนี้เลยค่ะ ตี 5:45ต้องไป เดี๋ยวความตื่นขึ้นมาแบบ จะเด้งตัวดีไหม
ไม่พรุ่งนี้จะกินอะไรอ่ะตอนเช้าอ่ะ
เนี่ยมีข้าวแล้วหากับข้าวมา
ไปตลาดกับอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ
ก็คือ
เช้าไป
นี่ ที่สุด
ดูนี่เอ่ยเธอแบบว่ายังแบบสต็อกไว้อีกเยอะเลยนะ
ไม่ because no I won't eat it all.
ลมแรงมากไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวใช่นี่คือหลังจากที่รับประทานเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยไม่ยอมจบ
หมึกเอาไว้อุ่นกินตอนเช้าก็ได้
ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอแล้วว่าความเป็นพิรุธของเธอเป็นยังไง เข้าใจเธอแล้ว อ่ะลองดูอ่ะลองดูอ่ะ
เพราะว่าหมามันอย่างเงี้ยมี
ไม่มันเหลือหมาป่าสองนี่
เออหมาป่าเหลือสอง
นี่
มันชัดตรง support
เข้าสู่ในช่วงเก็บของแล้วนะฮะตอนนี้ที่ออยกลา น้องสาวของเยอะขึ้นหรือเปล่า
ไม่นะ แล้วเขาหมดเหรอ
เยชิวของเยอะขึ้นไหม เอาผมเองครับ
ไม่เคยลืม
ว่าจะถ่าย สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะไปไหนกันนะ จากสภาพแล้วเนี่ยนะฮะ ต้องกลับบ้าน ยายชิวก็คือทำไมของดูเยอะกว่าเดิม อ๋อ เป็นพี่เหลา โอเค เดี๋ยวไปกิน
อาจารย์จะกลับเลยไหมครับ โอเค
เดี๋ยวว่าพวกเราไปเจอกันที่ร้าน ขับรถดีๆ
โอเค อาจารย์ครับสวัสดีครับ อ่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นะคะเรานำ
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะฮะจาก คอนโดนะครับอยู่ที่หาดชะอำนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปทานข้าวกันก่อนแล้วก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วเนาะซึ่งทริปนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรวัฒน์ กุโลภาสนะครับที่กรุณาเปิดคอนโดให้กับพวกเราได้มาเยี่ยมชมในวันนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้คืออันนี้รถคันที่1นะฮะซึ่งก็จะเป็นรถนำทางทุกคนไปนะฮะแต่อาจจะขออนุญาตลาตรงนี้เลยสำหรับทริปนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอความสนุกกันในทริปหน้า หรือว่าจะมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะบาย